สวัสดีครับวันนี้ก็ ออกหมายตกปลากดครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม
อืมยิงปลาปลาน็อก
ไปกับช่างเจมส์ครับผมแล้วก็ทีมงานเกษตรฮันเตอร์แล้วก็เก๋ๆคนไกลบ้านครับ ช่างเจมส์กับนรินทร์ก็ต้องเนี่ยครับสไตล์เดิม เรือพลาสติกครับสองคน แล้วก็ มีโครงไก่กับเลือดอะไรนะครับชุดอ่อยปลากด
มันแข็งมันน่าจะคมด้วย มันกลับเป็นขุยอัด
นี่ครับผมทีมทีมงานกำลัง ลงตกปลากดครับผมทริปแรกของปีนะครับผมกับแม่น้ำน่าน ที่เดิมครับผม วันนี้มากันสามชุดสี่ชุดครับผม วันนี้มากับนี่ครับเหยื่อตกปลากดเก๋ๆครับผม แล้วก็เหยื่อตกปลากดของผมนะครับผมเหยื่อตกปลากดนรินทร์พิจิตรแล้วก็ที่กำลังจะลงนู่นก็เกษตรฮันเตอร์ครับผม แล้วก็อีกคันดำนู่นจอดอยู่นู่นก็พี่ชัดกับพี่แอฟนะครับผมลงนำหน้าไปก่อนแล้วครับ ทีมงานกำลังเอาเรือลงครับช่วงนี้
เขาไปตกหน้าถุงอ่อยบอกแล้วปลาอะไรไม่ถึงอะ
นี่ครับผม คันลำที่สองนะครับผม
โอ้ มาแล้วพี่
นี่ครับ ลำที่สองเป็น เหยื่อตกปลากดเกษตรฮันเตอร์ครับผม
ปลดปลดเชือกแล้วก็มาเร็วๆว่ะพี่อู้ย
นี่ ไอ้หนูฟังลุงนะหนูไอ้หนูไปตามแม่มาได้หนูนะ ขอเป็นแม่หนูนะหนู ช่างเจมส์โดนอีกแล้ว อุ้ย สายสวย
เฮ้ยทำไมมันต่างกันจังเลย
เออ อะไรครับเนี่ย ดูของช่างเจมส์ หืม ทุกคนครับ ผมโดนอะไรกันแล้วนี่ นี่
อุ้ย อุ้ยเพิ่ม
สวิงไหม
เดี๋ยวไป
ดูครับดู
เกาะท้อง
โอ้โหมันเกาะท้องไง มันดูไซส์
อะไรเนี่ยนลิน
แล้วดูขันผม
นลินนลินทำอะไรเนี่ยผมดีแล้วผมเยอะไงนลิน
เอามาดูดิ
นลินทำอะไร
เรียบร้อย โอ้โหผมบอกแล้วมันไม่ควรที่จะลงแม่น้ำน่านชุดเนี้ย ปิดไฟดิปิดไฟนั่นก่อน
เป็นไง
โอ้โห
เป็นไง คาตาเลยเบ้
โอ้โห
มามามาเอ้ยเดี๋ยวผมมีคันไว้คันพอดีเลยเนี่ยคุณเนี่ยนลิน
คุณไว้ใจผมไหม
อะ หักให้หัก
ผมบอกแล้วผมบ้าพลัง โอ้ย โอ้โหตัวนี้ ดูนี่
เดี๋ยวเพิ่ม โอ้มันเกาะไอ้ที่เกาะท้องนะเบ็ดผมว่า
ใช่ปะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เบ็ดกูนี่
เนี่ยเกาะท้องมาเนี่ย
เบ็ดกูทั้งคู่เลย
เนี่ยเบ็ดผม
เอาเหรอ อ๋อ
มันเกาะท้องมา
เฮ้ยเดี๋ยวเบ็ดเบ็ดเจมอยู่นี่ พี่ยักษ์มาอีกแล้ว น่าจะมี ไม่ต่ำโลครึ่งครับผมโลครึ่งมีแน่เพราะไอตัวเก่าน่าจะโลสองได้ครับ แต่ไซส์นี่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ โอ้ ดีที่สายหน้าเปลี่ยนอะ
อืม ไม่งั้นก็
สุดยอดครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิม เหยื่อตกปลากดนรินทร์พิจิตรนะครับนี่ไว้ใจได้เสมอครับ ปลากดแม่น้ำน่านมากับช่างเจมส์พิจิตรเหมือนกันครับนี่ รับประกัน โอ้ยวุ่นวายเมื่อกี้นี้ <laughs> วันนี้โดนเยอะเนาะช่างเจมส์
โดนเยอะ ขาดเยอะ
ขาดกันไปคนละสองสามชุดแล้ววัดปึ้งวิ่งแป๊ดออกขาดเลย
สาหัส
สาหัสวันนี้สาหัสยอมยอมรับเลย
เจ็บเลยโดน
ขนาดสายหน้าสิบห้านะวันนี้
จะมาล้างแค้นมันดันย้ำแค้นเราซะอีก
นี่ครับ ตัวนี้ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ตัวใหญ่นะนี่ ดูปลาเลย
เสียง
พี่ยักษ์แต้มสองมาแล้วครับ เหมือนเดิมครับผมเหยื่อตกปลากดนรินทร์พิจิตรใหญ่นะเนี่ยน่าจะไม่ต่ำโลครึ่งครับ ตัวนี้
สงสัยหมอเอ็มบอก
จบงานครับผมครึ่งคืนนี่โอ้โหสับประหลาดแต่ละคน อันนี้ของพี่เก๋โอ้โหของพี่เก๋นี่
นี่ฮะ ดำดูดดำดูด
นี่อันนี้เหยื่อของเกษตรฮันเตอร์ของพี่ป้อมนะครับผม
ดำดูด
มา test เหยื่อใหม่ด้วย
ไม่
เป็น
เทส
เหยื่อชุดเดิมแต่เป็นซองใหม่
อ่า ผลิตภัณฑ์ใหม่ซองใหม่
ผลิตภัณฑ์ใหม่นี่
ดูดูดูป่าดูป่า
โอ้โห
ข้างล่างมีใหญ่กว่านี้นะขี้เกียจลื้อ
ปลายลึง
เสียว
โอ้โหดูนี่
เอาไหม
อืม
กำไม่มิด
อืมแล้วนี่ก็ของผม
กำไม่หุ้ม
นี่ครับ เหยื่อตกปลากดนรินทร์เหมือนเดิมครับ
เนี่ยฝั่งฝั่งไม้ฝั่ง
อืม อืม
นี่
อืม
ไม้เลย
สอง
ขาดแล้วรวมใกล้เพิ่มมันจะมีเจ็ดแปดแปดทีอ่ะ
สามอืม อุ้ย
มันโดน
แล้วก็อันนี้ของพี่ชัด
เออ
นี่
เหมือนกัน
โอ้
นี่นี่
ยับ
แต่ขันเบรกเพิ่มนะก็กด
นี่ครับ เจ้าตัวใหญ่ เกือบสองโลครับประมาณโลแปด นะครับ ประมาณโลเจ็ดโลแปดครับ